เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ความจริงสูงสุดของชีวิตเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ เราจะลองไปหาคำตอบด้วยกันนะครับ ซึ่งคำตอบนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้ไปเลยก็ได้ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเป็นนะครับ ในคืนที่มันเงียบๆเนี่ย อยู่ดีๆคำถามเนี้ยมันก็ผุดขึ้นมาในหัว เราเกิดมาทำไม คือไม่ได้หมายถึงในเชิงวิทยาศาสตร์นะ แต่เป็นความหมายที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คำถามพวกนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เราที่คิดนะ นักปราชญ์นักคิดทั่วโลกเขาก็ขบคิดกันมาเป็นพันๆปีแล้ว แต่มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าคำตอบของทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไกลถึงขอบจักรวาลเลย แต่อยู่ในที่ที่เราอาจจะมองข้ามไปตลอด ก็คือข้างในใจของเราเองนี่แหละ เอาละครับ ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญล่ะ แต่ถ้ามันเป็นเหมือน reality show ใช่ครับ reality show ระดับจักรวาลเลย ที่เราทุกคนเนี่ย สมัครใจเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยตัวเอง ใช่ครับ มันเหมือนเกมเอาชีวิตรอดเลยที่เราถูกส่งมาที่โลกนี้แบบไม่มีคู่มือ ไม่มีอะไรเลย เพื่อมาเจอกับความท้าทาย ความทุกข์ต่างๆ นานา ซึ่งแนวคิดแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราเข้าใจเรื่องของสังสารวัฏหรือวงจรการเวียนว่ายตายเกิดได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เหมือนกับว่าเราเนี่ยสมัครใจเข้ามาเล่นเกมนี้ซ้ำไปซ้ำมา เพื่อเรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่าง แต่ประเด็นคือเราจำไม่ได้นะสิว่าเคยสมัครเข้ามา แน่นอนครับว่าทุกเกมก็ต้องมีกติกา ข้อแรกเลยนะ เราถูกลบความจำ อดีตชาติทั้งหมด หายเกลี้ยง ข้อ 2 อนาคตก็มองไม่เห็น ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้อ 3 ทุกอย่างที่เราทำเราคิดเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมครับ แต่ท่ามกลางกติกาที่ดูจะโหดร้ายเนี่ย มันมีความหวังซ่อนอยู่นะครับ ในกติกาข้อสุดท้ายที่ว่า มีแค่ตอนที่เราเกิดเป็นมนุษย์เท่านั้นแหละ ที่เราจะได้รับกุญแจเพื่อออกจากเกมนี้ได้ ถึงกติกาจะดูยากนะครับ แต่คนสร้างเกมเนี่ยเขาก็ใจดีนะ เขาแอบให้แผนที่กับรหัสสำหรับทางออกมาด้วย ตั้งแต่เราเกิดเลย แล้วมันก็ไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนไกลเลยครับ มันซ่อนอยู่ในสมอง ในจิตใจของเรานี่เอง ทีนี้รหัสที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ มันคือการทำความเข้าใจผู้เล่นสองคน ที่อยู่ในหัวของเราครับ สองคนนี้เนี่ยเขาสู้กัน แข่งกันตลอดเวลาเลย แล้วก็เป็นต้นตอของความขัดแย้งทั้งหมดในใจเราด้วย ลองดูการเปรียบเทียบนี้ดูนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณ หรือจะเรียกว่าจิตสำนึกก็ได้ นี่แหละครับ คือผู้เล่นที่เสียงดังที่สุดในหัวเราเลย คิดตลอดเวลา วิเคราะห์ ตัดสินคนนั้นคนนี้ แล้วก็เสพติดอารมณ์สุดๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งคือจิตบริสุทธิ์ครับ อันนี้จะตรงข้ามเลย เหมือนเป็นแค่ผู้เฝ้าดูที่เงียบๆ คอยมองทุกอย่างตามที่มันเป็น โดยที่ไม่เข้าไปตัดสินหรือปรุงแต่งอะไรเลย และนี่คือข้อมูลที่น่าตกใจมากครับ มีงานวิจัยทางจิตวิทยาที่พบว่า 95%ย้ำว่า 95%ของสิ่งที่เราทำ เราคิด เราตัดสินใจในแต่ละวันเนี่ย มันไม่ได้มาจากจิตสำนึกที่เราควบคุมได้นะ แต่มาจากโปรแกรมอัตโนมัติที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมไอ้เจ้า วิญญาณที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความเคยชินเนี่ย ถึงได้เป็นคนคุมเกมชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา มีคำกล่าวที่น่าสนใจมากครับว่า โลกนี้ไม่มีคนโง่ มีแต่คนยังไม่รู้ความจริง มันบอกเราว่า การที่เรายังติดอยู่ในเกมเนี้ย ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ฉลาดนะ แต่เป็นเพราะเรายังไม่รู้ความจริงเฉยๆ เพราะฉะนั้นการจะออกจากเกมนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของ IQ เลยครับ แต่มันเป็นเรื่องของการตื่นรู้ คือการตื่นขึ้นมาจากการหลับ แล้วก็มองเห็นกลไกของเกมตามความเป็นจริง โอเคครับ พอเราเข้าใจปัญหา เข้าใจกติกาของเกมแล้ว ก็ถึงเวลามาดูวิธีถอดรหัสเพื่อหาทางออกที่ว่านี้กันแล้วล่ะครับ กุญแจดอกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการออกจากเกมนี้ คือสิ่งที่เรียกว่าการไม่คิด แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่คิดในที่นี้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าต้องพยายามทำหัวให้โล่งๆ บังคับให้สมองหยุดคิดนะครับ แบบนั้นมันเป็นไปได้ไม่อยู่แล้ว แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของเราครับ จากเดิมที่เราเป็นเหมือนนักแสดงที่อินไปกับทุกความคิดทุกอารมณ์ ให้เปลี่ยนมาเป็นผู้ชมครับ แค่นั่งดูเฉยๆ ดูความคิดพวกนั้นมันเกิดขึ้น แล้วมันก็ดับไป โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปตัดสิน ไม่ต้องไปมีส่วนร่วมอะไรกับมันเลย แล้วนี่ก็คือกุญแจ 3 ดอก หรือจะเรียกว่า 3 ขั้นตอนสู่อิสรภาพก็ได้ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ทำได้จริงนะ 1 คือสัมมาทิฏฐิ หรือก็คือการเปิดใจยอมรับความจริงเกี่ยวกับกลไกของจิตใจเราก่อน 2 คือการฝึกไม่คิด หรือการเฝ้าดูโดยไม่ตัดสินอย่างที่ว่าไป และ 3 สำคัญมากคือการทำซ้ำค่ะ ฝึกบ่อยๆ ทำสม่ำเสมอ ซึ่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาก็พิสูจน์แล้วนะคะว่า การทำแบบนี้เนี่ยมันสามารถสร้างเส้นทางใหม่ๆ ในสมองของเราได้จริง ๆ ที่เขาเรียกว่า neuroplasticity นั่นแหละครับ ถ้าจะให้พูดกันแบบตรงๆเลยนะ อารมณ์ของเรานี่แหละครับ คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่ล่ามเราไว้กับเกมนี้ ดังนั้นการจะปลดแอกตัวเองให้เป็นอิสระเนี่ย มันก็คือการฝึกที่จะไม่ตกเป็นทาสของปฏิกิริยาทางอารมณ์ของตัวเอง ตัดโซ่เส้นนี้ให้ขาดให้ได้ และพอเราตัดโซ่ตรวนแห่งอารมณ์เส้นนั้นได้สำเร็จเมื่อไหร่ รางวัลสูงสุดของเกมนี้ก็รออยู่ตรงหน้าเลยครับ นั่นก็คือสภาวะที่เรียกว่า นิพพาน ซึ่งต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่สวรรค์ที่ไหนหลังความตายนะ แต่มันคือสภาวะของจิตใจที่สงบ และเป็นอิสระอย่างแท้จริง ที่เราสัมผัสได้ในชีวิตนี้เลย และมันคือการชนะเกมด้วยวิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุด คือการเลือกที่จะไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไป ลองนึกภาพความรู้สึกนั้นดูสิครับ ความรู้สึกที่มันโล่ง โปร่ง เบา เหมือนกับว่าเราได้วางภาระหนักอึ้งที่แบกมาทั้งชีวิตลง นี่แหละครับ คืออิสรภาพขั้นสุดยอดที่เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะคิดหรือไม่คิด คือการเป็นนายเหนือความคิดของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ คำพูดนี้มันสรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ ปกติเราจะคิดว่าความสุขคือการได้ในสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมครับ แต่ความสุขที่แท้จริง ที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันกลับมาจากการหยุดความอยากจากข้างในใจของเราเองต่างหาก และส่วนที่มันยอดเยี่ยมที่สุดเลยก็คือ สัจธรรมหรือความจริงข้อนี้เนี่ย มันเป็นของทุกคนครับ ไม่สำคัญเลยว่าจะนับถือศาสนาอะไร มีความเชื่อแบบไหน หรือมาจากที่ไหน เพราะว่ามันไม่ใช่หลักคำสอนของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือกฎธรรมชาติที่ทุกคนสามารถเข้าถึง และพิสูจน์ได้ด้วยการลงมือทำด้วยตัวเอง และสุดท้ายครับคำถามนี้คงไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวเราเอง ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเดินทางเข้าสู่ข้างใน เพื่อค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง